ครับล้างเท้าครับก้มครับ
อ๋อล้างเท้า
สะบัดด้วยสะบัดด้วย สะบัดขาหน่อยสะบัดขาหน่อยโอเคสะอาดแล้ว ขึ้นเลยครับ
มาพี่ มือนู้นมา ไม่ชอบมือซ้าย อ้าวมา
กระเป๋า
ทำไมพ่อหมอเดินงี้อะจ๊ะ แหม
เดินส้นตีนให้ด้วยนะ
เดี๋ยวพ่อ หมอ อะไร
หมอ นี่ใช่พ่อหมอใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
อ๋อจ้ะ
แล้วไหนคนไหนพ่อนาค
คนนี้ครับพ่อนาค
อันนี้พ่อนาคอะไรนาคที่จะบวชอยู่ไหนครับ นาคที่จะบวชอยู่ไหน
นี่ครับพ่อนาค
นี่พ่อนาคและนาคที่จะบวชอยู่ไหนไปตามนาคมา
ครับ
ไปตามนาคที่จะบวชมาไปเร็ว หมดช้าๆมานั่งสิจ้าเมียจ๋า อย่ายืนทำไมล่ะ
ฝากรองเท้าแตะด้วยพี่
มาฝากกูไหมล่ะ
คนไทยสมัยนี้ไว้ใจไม่ได้เลย
ทำไม
ไปงานเที่ยวที่แล้วกับพี่ก็หายไปตั้ง3คู่
มึงหาย
เอาเขามา
ไหน เจ้าภาพ นี่จ้ะ ฝากรองเท้าด้วย ไปไหน พ่อนาคอยู่ไหน
นี่ครับพ่อนาค
อันนี้พ่อนาค
ครับ
อันนั้นนาคที่จะบวชอยู่ไหน นาคที่จะบวชวันเนี้ย
นี่ครับพ่อนาค
นี่พ่อนาคใช่ไหมล่ะก็ไปตามนาคที่จะบวชมา นาคที่จะบวชอยู่ไหนอันนี้พ่อนาคใช่ไหมล่ะ ไปตามมาเร็วๆก็มันเสียเวลาเขาไหมเนี่ย
ใจเย็นๆนะพ่อนะ
ไม่ไหวแล้วนะทนไม่ไหวแล้วเนี่ย
อย่าโมโหโทโส
หิวข้าว
อะไร
หิวข้าว
มึงกลับไปกินบ้านดิ บอกอะไรกูอ่ะ อันนี้ใครครับ อะไรอ่ะ
พ่อนาคครับ
นี่พ่อนาค พ่อนาคและนาคที่จะบวช พ่อนาคมาก็ดีแล้วเริ่มพิธีกันเลย
นี่ หิวข้าว
ฮะ
หิวข้าว
มึงไปขออนุญาตเขาก่อน <laughs> จะกินข้าวเขาขออนุญาตเขาก่อน
ก็หนูหิวข้าวพี่
มึงหิวข้าวมึงหิวอะไรนักหนาล่ะ
ยังไม่ได้กินจากบ้านเลย
ฮะ
ยังไม่ได้กินจากบ้านเลย
กินจากบ้านเลยมึงจะกินอะไรล่ะ
เขามีอะไรกินบ้างอ่ะ
พี่แม่เจ้าภาพทำอะไรกินบ้างครับ
จ๋า น้ำจีนแกงเขียวหวานไข่พะโล้
นี่ไง
เอานี่เลย เอา ไอ้ขนมจีน
เอาขนมจีนนะเอาขนมจีนนะแกง
แกงเขียวหวาน
ไม่เอาแกงเขียวหวาน
เขียวหวาน ไม่เอาแกงเขียวหวาน
เอาแต่เส้นเอาขนมจีนอย่างเดียว
เอาขนมจีน
แล้วก็เอาพะโล้เอาแต่ไข่
อ้าวเอาแต่ไข่แล้วมึงกินกับอะไรอ่ะ
ก็กินกับขนมจีน
น้ำเนื้อไม่เอาเลย
ไม่เอา
พวกมึงคนประเภทไหนวะ มึงเหมือนประหลาดอะ
ก็หนูชอบกินมีของหวานไหม
มีของหวานจากทองหยิบทองหยอดฝอยทองมีหมดเลย
นั่นแหละ
เอาหมดเลย
เอาหมดเลยนะ
จ้า
ใส่จานใช่ไหมจ๊ะเดี๋ยวตักใส่จานตั้งสำรับให้
นี่ไม่ต้องใส่จานใส่ถุงจ้ะ
แล้วใบสีอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
เอาขนมจีนน่ะเจ้าภาพขนมจีนมีใส่ข้างล่างเลยล่างสูงสุดแล้วมัด ให้แน่เลยนะ
มัดให้แน่นจ้ะ
ข้อที่สองนี่เอาใส่ไข่ เอาลูกเดียวพอ
ลูกเดียวนะ
ลูกเดียวข้างบนนี่เอาเป็นขนมหวานอะไรก็ได้มัดให้แน่เลยจ้ะวางทีนะ
นี่เขายังไม่ทำงานเลยนะ เขามาเขาพอแล้ว บายสี
ใบสีใบสี
ใบสีใบสีไปเอาใบ
ใบสีอยู่ไหน
เป็นอะไรล่ะพ่อหมอเอ๋ย พ่อหมอ พ่อหมอทำไมเดินเป็นคนคับอกคับใจอย่างนั้นล่ะจ๊ะ พ่อหมอ
ใบสีอยู่ไหน เอาเอ้ย นี่เมียกูอ่ะ
โอ้โห
โอ้
จะหึงเมียซะแล้วครับ
งงไหมวะ
พ่อหมอขาเป็นอะไรหรือเปล่าน่ะ
ไม่ได้เป็นไรหมอประสาทเสีย
บ้าผัว
ฮะเอาไว้นี่เลยนี่เลยบนนี้เลยบนนี้เลย บนนู้นเลยจ้ะ
เอาไปสีมาจุงเป็นควายเลยครับ
ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก ยกขึ้นมาอีกใช้เคนยกไป เดี๋ยวหมอตรวจใบสีสักนิดนึง
ดูดิเอา ไข่ใบสีไม่มีก็ได้
นี่เพิ่งเคยมีงานครั้งแรกใช่ไหม
นี่หลานคนแรกเลยฉันเพิ่งบวชหลานคนแรก
แสดงว่าไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยค่ะ
ก็ไข่ใบสีก็ต้องไว้ข้างบน
งั้นวานพ่อหมอช่วยหยิบขึ้นไปไว้ข้างบนทีจ้ะ
ได้ เอาไว้ที่เก่าดีกว่านะ มันอยู่ติดมือนะ ไว้ที่เก่าไว้ที่เก่า แล้วก็ทำไม่รู้เรื่องอะไรเลยไข่ใบสีก็ใช้ใบเดียวนี่ใช้สองใบ นะเดี๋ยวเริ่มทำขวัญกันเลยนะ เฮ้ยลูกใครวะ
ไอ้เท่ง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
พ่อหมอจ๋า นะโมเนี่ยมันท่องสามไม่ใช่เหรอ
ฮะ
นี่พ่อหมอเกินมาแล้วนะ
อ้าวก็ของหมอเป็นนโมพวง
ว้าว
ทีเดียวครอบจักรวาล
อ้าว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 
มึงไม่มีอะไรทำใช่ไหมเนี่ย ไปนั่งไกลๆแล้วกูชักกลัวมึงซะแล้ว ไม่มีไดไอซ์ซะด้วยนะ
พ่อหมอพ่อหมอ โอ้โอ้ พ่อหมอ
ใครไม่เช็ดชูมั่งจ้า
ใครมีเช็ดชู่มั้งไหม พ่อหมอจะมาเช็ดหน้าเหรอ
เช็ดขี้เนี่ย
โธ่
เก่งก็เกิน
จะบอกอยู่แล้วว่าห้องน้ำอยู่ทางนี้
ถามทำไมอ่ะ
นี้
เอ้ยผลนา เอาน้ำมาบ้านน้ำอ่ะ น้ำมาขอน้ำหน่อย ผลนาเอ้ย ผลนา รู้หรือเปล่า ว่าแม่ของพ่อนาคนั้นนะ รักพ่อนาคยิ่งกว่าสิ่งใด กระโถน กระโถน ทุย เอ้ยแม่ของพ่อนาคนั้น รักพ่อนาคสุดหัวใจ น้ำ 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 รักพ่อนาคสุดหัวใจ รักเกินใคร หัวใจแม่ แน่ เนื้อ ขอโทษนะ ขอโทษ แน่ พอนาคอายุครบ เมื่อไร ก็จงบวช น้ำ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  ไอ้มันจะบีบีอยู่นั่นแหละ
ก็เขาอยากเห็นหน้า
มัวแต่บีบีส่งให้ผู้ชาย
หมอไวหน่อยใบสีจะร้อน
ร้อนจังเลยวะเฮ้ยวันนี้มันอากาศมันร้อนจังวะ
โอ้พี่เหงื่อออกเต็มเลยอ่ะ
ฮะ
เดี๋ยวเอาอะไรซับหน้าให้
เอาล่ะเดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นการแหล่ทำขวัญให้กับพ่อนาคมันจะได้ดูไวๆดีนะจ๊ะดูได้คึกคืน ขอบใจมากจ้ะเมียจ๋าหาดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
กันสิวเซียนด้วยพี่
พอแล้วจ้ะเมียจ๋าแค่นี้เมียก็เหนื่อยพอแล้ว นะขอบใจจริงๆเลย นี่อะไร
จะชู่รุ่นใหม่
ยี่ห้อ
โซฟีแบบกระชับ
ถึงว่าสิใช้แล้วหน้าตาดีรูขุมขนกระชับดีเหลือเกิน เอาไป คราวหลังอย่ามาเช็ดให้กูนะ
ทำไมอ่ะ
โอ้พวกยิงบอกว่ากูโดนของอยู่ มึงมองไหมอ่ะ มึงมีอะไรปะเนี่ยมีอะไรในใจกูป่ะมึงจะล่อเมียกูไหม ไม่ต้องมองเลย พี่คนเดียวรักเจ้า เดี๋ยวต่อไปนี้จะเป็นแหล่ทำขวัญให้กับพ่อนาค ว่าแม่นั้นมีพระคุณต่อพ่อนาคอย่างไร แล้วแม่ต้องอดทนแค่ไหนกว่าจะมีพ่อนาคออกมาจากท้องเบ่งเจ็บปวดเท่าไหร่ โอ้ โอ้
เดี๋ยวหมอ นี่ทำอะไร
ฮะ
นี่ทำอะไร
ก็แห
อะไรเหรอ
ล่ทำขวัญให้กับพ่อนาค
พ่อหมอร้องเพราะไหม
เอาลองเพาะทีก็คอยฟังกันต่อไป
จริงอ่ะ
อาจารย์
อย่าหลอกนะ
ไม่หลอกไม่หลอก
อย่า
โอ้ โอ้
เดี๋ยวพ่อหมอ เดี๋ยว แล้วพอร้องไปเนี่ยพ่อหน้าเขาน้ำตาต้องไหลไหมเนี่ย
อ้าว ก็ถ้าเกิดคนมันซึ้งมันก็ต้องไหล
ต้องไหลนะ
ต้องไหลดิ
พ่อหมอร้องให้ซึ้งได้นะ
ร้องได้
จริงอ่ะ
คอยฟังอย่างเดียวคอยฟัง โอ้
เอ้ยเดี๋ยวครับพ่อหมอเดี๋ยว ถามจริงอะ แพงไหมเนี่ยเรา
ก็ไม่แพงอะนะ
ฮะ
ก็ต้องคอยฟังว่าการแหล่เนี่ยมันจะคุ้มไหมกับค่าเงินก็คอยดูกันต่อไปอ่ะแล้วก็คอยฟังไว้ด้วยนี่ คอยฟังไว้ด้วย
ครับ
เข้าใจไหมลาหมอแหล่เนี่ยก็คอยฟัง
เข้าใจ
ฟังสองข้าง สองข้างเลย เวลาฟังเนี่ย ฟังแล้วตานี่ก็ต้องดู ตาดูพอตาดูแล้วเห็นหมอแหล่เพราะปากนี่ก็ต้องปิดไว้ ปากก็ต้องปิดไว้ห้ามพูดเวลาหมอจะแหล่แล้วเนี่ยห้ามพูดรู้ไหมลาหมอแหล่แล้วเนี่ย ตาดูหูฟังปากนี่ปิดเข้าใจไหม ตาเนี่ยเหยียบขี้หมานู้นมา
ไม่ขยี้ทั้งหน้าเลย
โอ้ พ่อนาคจากหมอมาแลให้ฟังเรื่องแม่พ่อนาคยัง คงไม่เข้าใจ แม่มีพระคุณ บุญคุณยิ่งใหญ่ พ่อนาคฟังไว้ จนจบบทเพลงฟังแล้วก็ คิดตาม ไป พระคุณแม่ยิ่งใหญ่ พระคุณแม่ยิ่งใหญ่เหนือพระ สุธา พ่อแม่ตั้งท้องได้2-3 เดือนเวลาก็เคลื่อนแต่ก็ยัง ไม่คลอดจะกินอะไร ก็กินไม่ได้ ตลอดกลัวลูกที่คลอดเกิดมา พิการอยากกินผัดเผ็ดนะมังคุดลิ้นจี่อยากกิน ผัดหมี่ที่เมืองสกล อยากกินขนุน ที่คนเขาบ่น อยากกินทุกคน ทุกแห่งเรื่อยไป อยากกินสโมกี้อยากกิน แตงไทยอยากกินลำไย มาไฟมังคุด จะเป็นอะไรได้แต่อย่าไปเป็นตุ๊ด กินละมังคุดนะให้มันชื่นใจ ต้องอดทั้งเปรี้ยวอดทั้งมันอดทั้งหวานอดทั้งเผ็ดอดแม้กระทั่ง
อดอะไรพี่ อดอะไร
แล้วเจ็บคอ
อ๋อเจ็บคอ
อดเปรี้ยวอดมันและอดหวานอดเผ็ดอดแม้กระทั่งกินแกงเป็ด ก็ยังอดให้ พอนาครู้แล้วก็จงเข้าใจแม่ลำบากแค่ไหน ที่อุ้มท้องมา ฟังแหล่มาแล้วพอนาคจงเข้าใจแม่รักเจ้าด้วยใจ ไม่ใช่เสแสร้งอยากกินไอ้นู่นอยากกิน แบงค์แดงๆผู้ชมที่มา ก็จงให้เรา พอนาคฟังจบดังต่อไปนี้ละจงทำตัวดีให้มีกุศล เข้า บวชโบสถ์ ทดแทนบุญคุณ ให้กับแม่ผู้ที่การุณ เจ้ามา
กว่ามึงจะทำขวัญเสร็จกูท้องพอดีไม่ยุ่หาย
เอาล่ะต่อไปเป็นการคลอด
สะกิดอยู่นั่นนะมึงเนี่ย